วานผู้ใดมาติสนอก มาได้ไปมันย้ายนางครับกาไปนุ่งนะครับ
อันเอาส้มเขียวหวานมาฝาก
เออส่งเขียวหวานมาฝาก
อันเพิ่นซื้อมาจากจากเชียงใหม่ลูกชายโอเล่
บ่
สวนเชียงใหม่
โอเล่ฝากมาให้
เออนั่งก่อนยายนั่งก่อน
จ้าเพิ่นอันนั้นซะ
อืม
เพิ่นสั่งมาจากคุณ
โอ้ มาจากเชียงใหม่
จ้า
อืม
หลานผู้ใดอยากกะสั่งไปโลดมันแซ่บส้มสวนนี่
เออ
ของหลานอยู่อันเชียงใหม่
อืม เชียงใหม่
นั่นสกุลยังก็จันแก้ว
จันแก้วสวนจันแก้ว
สวนจันแก้ว
อ้วน โอเล่ไปเชียงใหม่หุ่นบ่
บัวตั้งโซ่สั่งกันไล่ส่งกันยังวะ
เอ อ อืม
โอ้เป็นหยัง
โอ้อันนี้จับชายจับชายยาย
อ้าว แค่นี้จับสายตึมมาเนี่ย
จะแซ่บเลย
เออจับชายจับชายเอาฝากจับชายยาย
เอ อคุณแป้งกินเป็นบ้านนี่
ครับเอาฝากขอบคุณโอเล่หลายๆ
จ้า
อันนี้เป็นส้มเขียวหวานจาก
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานจากไอ้
อันนี้ น้ำใหม่มาจากของได้เราอันนี้ทั้งแมว
ส้มเขียวหวานจากเชียงใหม่
จ้าทั้งหวาน
หน่อไม้จากหนองหาน
ใช่ไหม
<laughs> เออขอบคุณหลายยาย จับชายผมมีแนวฝากอืม
เอาไปใส่แล้วไม่เห็นนั่นเย็นอยากอ่อนลูกชายอยากเสีย
โอ้มื้อนี้เพิ่นบ่ไปเฮ็ดงานเพิ่น
ไปเห็นงานละติกูมื่อนี้
ไปขายกาแฟเด้
เอาบ่
ขายกาแฟผุนทางเราบ้านไอ้ตรงขามมันแม่เราเราต้รงขามบ้านม่วงแหมบ้านทั้งบ้าน
โอ อืม เย่
พักตุบแหมขายกาแฟน้ำมูเพิ่นเปิดร้านขายกาแฟที่น้ำมูไปซอยหมูขาย
บ่ เออ
ร้านหมูละอืม
นี่เด้อคุณเมาบอกส้มเขียวหวานนี่แซ่บแซ่บแซ่บกินกับข้าวมันนี้
เอออืม เฮ้ย
มันแซ่บไหม แล้วบ้าง
โอ้ พี่น้องครับว่าเห็นหน้ายายนางปันไดพอมันทายไรนี่เดี๋ยว
อันนี้เด้อ
อืม
คุณเมาอยากได้อันมาโซ่ให้สั่งให้ล้นจากเชียงใหม่เขาจะส่งเกลีมาหอดเลย
เออ ยายยายต้องหวังยาย หวัง
โอ้ยเล็บมือบ่เมื่อเนาะ
กินกับเขาวจังเลยเดี๋ยวนี้ มาบอกเงินหลายแถกินกับเขาว
เอากินกับเขา
ไม่ กินอันนี้กับเขาวเนี่ยนะ
ผู้เฒ่านะถึงกันตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องครับหัวแต่เคยเห็นเดี๋ยวจะให้ยายนางกินกับเขาวให้เบิ่ง
แกบอกแตง
พี่น้องครับยายนางบอกว่า <laughs> กินผสมเขียวหวานกับเขาว
เอาตื่นขึ้นมาก็กินเมื่อคืนก็กิน
เออ อืม
อันลูกส่งมาให้โอเล่เพิ่นอันสั่งมาจากเชียงใหม่นี่
เออ เออ
ส้มเขียวหวานจันแก้วสวนจันแก้วแม่แซ่บแซ่บ
เออ อืม เออ
หวานแซ่บ
เอา เดี๋ยวมาที่ลองมาที่นี่
อัน
พี่น้องครับอ่า
คันอยากได้นั่นอันนั้นเด้อโทษสั่งเด้อ
เอาลอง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 นี่กินกับเขาวเนี่ยสิเข้ากัน
มาคงเหมือนกับเขาคือกัน
<laughs> พี่น้องครับ
ผู้เฒ่าเนาะ
เอา สิให้พี่น้องเบิ่งยายนะกินบัก <laughs> ส้มเขียวหวานกับเขาว
แต่ว่า
กินย้อนของลูกฝากมาคือว่ามากิน ผู้เฒ่าบ่ยาย
ผู้เที่ยไปกินที่ล่ะ
เออบ่ว่าโอ้ยของลูกไส้หล่าฝากมาเนาะ
อันนี้ของเราเลยฝากให้ได้กินกับเขา
ของโอเล่ฝากมา ขอบคุณโอเล่หลายๆ <laughs> พี่น้องครับ ให้ยายนั่งเว้าซื่อๆหรือว่ายายนั่งว่าเพิ่นกินบักส้มเขียวหวานกับข้าวมันเป็นรสชาติจั่งใด
กินลองบางนี้มันก็แซ่บ มันก็หวานมันก็แซ่บผู้เราน่ากินไปด้วยละ
เออมันบ่เป็นหยังดอก
อืม
อันยายตะกี้ผมเคยเห็นอันอันที่เขามาแลกไข่ขี้เกียมไหมไข่ขี้เกียมไหมที่ว่าไข่เจียมแลกของห้างตะจีนไหม
เอาไปให้นางมากินกับเขา
เขากินกับเขา
นะ
อืมพี่น้องครับลองคนกินกับเขาอืมกินกับเขาบักฮุ้งไปไหนเคยกินกับเขาวะยาย
กินกินกูแนวละพวกเขา
อืม พี่น้องครับ
คนบางคนก็แซ่บ
นี่ละ ครั้งแรกที่ได้เห็นอ่ากินบักส้มเขียวหวานกับเขานี่ละครับ
หมักมะละกอกินกับเขาได้เนื้อสุก
เออเออเอออันนี้กินกับเขาได้อืม
เขาตำกินก็แซ่บอันนี้เนื้อสุกมันเขาก็มากินกับเขาได้เด้อมันยำง่ายคนมันไม่แก้ว
ครับอืม เออเออ กระปูบ่มันเป็นหยังบ่ยาย
เออได้ได้ขุดแจ๊กเสียให้
บ่ได้คุยจักเสีย
จันน้ำตาหือ
<laughs>
น้ำมันไปได้มาสองกำต้องหาเก็บผักบุ้ง
บ่อืม
ลูกไฟว่าแมวมาเห็นของเดียตำไปแล้วเกียมันนะ
อืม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 
แม่นโลอยากได้
เออบักฮูมีให้กินอยู่นั่นยาน้ำเย็นอืมอืมฉีดวัคซีนสามเข็มแล้ววะ
เอามีสองนึงก็จะให้มีสามอีกเถอะ
ใช่แล้วแล้วถ้าผู้สิฉีด <laughs> ฉีดสองเข็มแล้วพอละนึกว่าเพราะว่าเขาจะบอกว่าฉีดนี่ยังอีกฉีดสองเข็มกับพ่อเหรอยายอืม
สวัสดี บัดนี้สิเลยไปซื้อตำบักหุ่งก็เด้อ
เออเออเอา
ให้อันคุณหญิงย่านแหม
เออโอ้ไอ
คุณหญิงแป้ง
เออนางงามเพิ่นเพิ่นได้กินตำหุ่งอืมสิไปซื้อร้านเจ๊บ่
มันงามเขา จ้า
อืมเอาเอาขอบคุณยายหลายพี่น้องครับไทยยายกินนั่น
อ่าขอบคุณหลายเด้อของเขาก็ปก
บักส้มเขียว เคยเห็นไหมกินข้าวกับบักส้มเขียวหวานพี่น้องนะครับพอกันจิ้มหนักแล้วกันครับสันๆครับขอบคุณยายหลายๆครับขอบคุณโอลีหลายที่แวะเอาสมมาฝากอ่าเพิ่นบอกว่าสมจากของหลานบัดนี้
ของร้านนามสกุลเป็นแก้ว
เออของหลานปลูกอยู่เชียงใหม่เป็นสมเขียวหวานเชียงใหม่
ผสมเสียหวาน
เดี๋ยวสิลองชิมมึงพี่น้องครับอืมรสชาติอะสิ
อันนี้อันมันบ่คือกันนี่ก็หักซื้อมานี่
อืม อืมอืม
ร้านเพิ่นที่ขายของอยู่อันนี้แย่แล้วดิหัน
อืม อืม อืม
ที่เขาเที่ยวไปซื้อของนั่นอยู่อันเพิ่นทาง้
โอ้ โอ้โอ
หวานบ่
อืมอืม
ถึงแน่เว้ย
อืมหวานอยู่ ยายคือสิบ่ถือเลขหรอกเนาะ
เอาที่ถือจังได้มันบ่มีมันเต็มเบิดตัวใดก็ได้
บ่ อืม
บัดนี้ก็คือว่านะจังไงถึงทุกคนก็บ่ถือ
เออ
แต่ลูกไส้ก็กระถืออยู่
อืมอืมอืม
ลูกไส้หลานถือ
เออ
ถือจักใบก็น้องว่าได้แปดพัน
อืม สองใบอืมหางสองอืม
สองใบ จ้า เพิ่นถือสองใบอยู่
อืมอืมเอา
ไปถึงนั่น
งวดหน้าปีใหม่ขอให้ยาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อยายเด้อ
สุขภาพแข็งแรง จ้า
อายุมั่นขวัญยืนเป็นลมโพลมไส้ของลูกหลานไปโดนๆร่ำร่ำรวยๆโรคภัยไข้เจ็บหนีจากยาสมากรรมกายยาสมาใกล้อ่าอายุหมื่นปีแสนปี
บัดนี้ จ้า โอ้
ล้านปีเลยยายเอาขอบคุณหลายๆ
เอาวันที่ยี่สิบหกสิไปอยู่บ่ไปน้ำบ่
ไปยังอีกละ
ลูกสิพาไปเที่ยวทางไหนบุนี่ไปน้อนเคลื่อนแห
โอ ย <laughs> เออเอาผู้ใดผู้ใดสิพาไปเที่ยว
ม ลูกสลาบัดนี้พาไป
เออเอาเออดีแล้ว
เขาถือกันสองใบนึงดอกยังสิพาแม่ไปเที่ยวว่าสั่นว่า
เออ เออ เออดีแล้ว สิไปไปกินนั่นนั่นเอียงกว่าลูกสิ้นยืนกินบ่
ก็สิแบ่งกันจ้า
<laughs> ไปไปยามไปยายวอแน่บัดที่นี่
จ้า
บายบายยายบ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 ายเอาเอาเอาโชคดีโชคดีปีใหม่ครับโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ
จ้า ไปหาพญาว่ากัน เออนี่ละบักชม
เคยเห็นอยู่ตัวครับบอกส้มเขียวหวานกินกับเขาครับ
ผู้ใดอยากได้ มีเบอร์โทรพร้อมโทรไปสั่งเขาส่งมาให้เลย
อืม